สวัสดีครับวันนี้ก็ เป็นรอบจัดส่งของวันที่ 9 นะครับ วันที่ 9 มกราคม จำนวน 27 ตัวนะครับ เป็นผายิงหนูมีทั้งแบบสั้นแบบยาวนะครับแบบสั้นแบบนี้ก็ 85 เซนสำหรับสั่นตอกนะครับจะมาดูระยะ เวลาถือเนี่ยมัน จะพอดีเลยนะครับสำหรับสั่นตอก ไม่ยาวเกินไม่สั้นเกินนะครับ แล้วก็มีตัวยาวก็มีตัวเมตรนะครับ ก็จะมีตัว 1 เมตรนะครับตัว 1 เมตรก็จะแพงขึ้นมานิดนึงนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับ รายละเอียดก็มี ตัวปืนพร้อมยิงนะครับ1กระบอกนะครับ1ชุดเนี่ยราคา 1,700 บาท พร้อมยิงแบบนี้เลยแถมลูกดอก2ลูกนะครับสำหรับตัวยาว85เซน มีแทงลายกันลื่นตรงด้ามจับให้นะครับ ชุดนี้จะไม่ได้ยิงน็อตทองไปให้นะครับเพราะน็อตน่าจะหมด ตัวไกเป็นไกสแตนเลสนะครับของค่ายเกษตรฮันเตอร์นะครับ ขอบไกเป็นของค่าย F-Man Crossbow นะครับ ยาง 11 มิลรูใน 6 มิลนะครับ มัดไปเสร็จเรียบร้อยแบบนี้เลย พร้อมยิงนะครับล่องรางตรงๆคมๆแบบนี้1ชุด 1,700 บาทแถมลูกดอก2ลูกครับแบบนี้เลย นี่แบบนี้เลยครับแถมลูกดอกให้2ลูกแบบนี้เลย พร้อมยิงแถมลูกดอก2ลูกไม้ประดู่เก่านะครับ ใช้ไปนานๆจะไม่งอนะครับ สนใจก็สั่งซื้อก็โทร 0981790133 0981790133 นะครับจะท่านใดแอด เล่นไลน์ก็แอดไลน์มาได้ครับ ID ไลน์ผมก็ 0981790133 นะครับ รางตรงทุกตัวนะครับไม่ต้องห่วงว่ารางจะไม่ตรงถ้าตัวไหนไม่ตรงผมไม่ส่งให้แน่นอนนะครับเพราะว่ามันงานมันไม่ผ่านเห็นไหม ไอที่เป็นขุยๆข้างในนี่แมลงเกาะนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นสะเก็ดอะไรนะแมลงมันเกาะกลางคืนแล้ว มันก็มาตามไฟนะครับ มีเลือก2แบบครับแบบลูกใส่ลูกดอกเหล็กกับใส่ลูกดอกไฟเบอร์ ใส่ลูกดอกไฟเบอร์ก็จะร่องรางใหญ่หน่อยนะครับเดี๋ยวนะกระบอกไหนลูกดอกไฟเบอร์กระบอกนี้ เห็นไหมร่องรางเขาจะใหญ่นะครับ ร่องราง10 มิลนะครับสำหรับใส่ ลูกดอกไฟเบอร์นะครับ ถ้าเป็นลูกเหล็กก็ร่องราง5 มิลนะครับสำหรับใส่ลูกดอกเหล็ก4 มิล จะมืดๆนิดนึงนะครับเราถ่ายกลางคืนด้วย 1,700 ครับส่งฟรีเก็บเงินปลายทางแถมลูกดอก2ลูก นะครับสั่งตอนนี้ก็ประมาณ 5-6 วันนะครับส่งได้ครับผม ช่วงนี้ก็เร่งงานให้เต็มที่นะครับ สั่งตอนนี้จะได้เร็วหน่อย เพราะว่าเร่งงานกันสุดๆเลย ครับผม 1,700ครับ ตรงๆคมๆไม้เก่า นะครับ ไม่ใช่ไม้ใหม่นะ ไม้เก่าแน่นอนนะครับ ดูเนื้องาน นี่เนื้องานนะครับ ประมาณนี้ ทำสีให้2รอบนะครับ สีรองพื้นรอบนึง สีจริงอีกรอบนึงนะครับ สนใจสั่งซื้อก็เบอร์โทรนี้เลยครับ 0981790133 นะครับ ถ้าเป็นยาว 1 เมตรก็อยู่ 1,900 ราคา 1,900 บาทนะครับ แถมลูกดอก 2 ลูกเหมือนกัน ลูกดอกซื้อเพิ่มก็ลูกละ100ครับ ตามนี้เลยครับผม อย่าลืมครับ 0981790133 ครับผมรอให้บริการพี่ๆน้าๆอยู่ นะครับ มาตรฐานทุกตัวแน่นอนครับ ใส่ของดีให้ ไกสแตนเลสมี safe นะครับ ขอบไกมีเนียม สีดำนะครับ สวยๆแบบนี้เลย โอเคครับ ลากันไปเท่านี้ครับ สวัสดีครับ